แต้มอยู่บ้านเนาะครับเนาะ สิมาตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อใจดีต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแต้มพาเบิ่งสถิติอันเก่าก่อนได้อพี่น้องเด้อ มีหยังหลายแท้นี่ นี่ครับอัน วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กคสองหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาออก ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า ล่างออก สี่สิบ พี่น้อง ครับ ส่วนเลข สองงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ที่โปรแกรมได้ลงคลิป งวดที่ผ่านมากับฟันแปดตัวเดียวกับมาน้องพ่อใจดีเนาะ
ครับผม
ครับงวดนี้ก็ฟันเจ็ดตัวเดียวพี่น้องแต่ว่าจับคู่บ่ถึง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง นะครับออกเจ็ดห้า นะครับเอามือนี้งวดนี้พ่อเตรียมผ้ามาตามตัว เบิ่ง กับตัวเองเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาเลยพ่อใจดี
อ้าวครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาผลงานสองงวดติดกันมากะบ่เฮ็ดให้พี่น้องสายลูด สายวิ่งบ่ผิดหวังพี่น้องแต่จับคู่กะ มีเสียวพี่น้องไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงพี่น้องนะครับเนาะ อ่านี่ครับหลักฐานพยานอันเก่าเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งลูดเม็ดเดียวเจ็ดพี่น้องนะครับจับให้สามตัวสามเจ็ดสองพี่น้อง ฟันให้เจ็ดสองพี่น้องแต่ไปออกเจ็ดห้า นะครับตัวกันตัวรองกับเก้าหกพี่น้องแต่ก็บ่เข้ากันรุดพี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุดได้อพี่น้องเด้อ อ่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะอ่า มื้อนี้พ่อใจดีสิมาลงลาวพัฒนาต่อให้พี่ให้น้องนะครับเนาะของวันพุธที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวพ่อใจดีสิไป ลงเวลาและวันที่ให้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งแนวทาง เต็มๆกันเลยว่าพ่อใจดีสิฟันให้ตัวใดครับผมเนาะรอสักครู่พี่น้องเดี๋ยวใส่วันที่ก่อน
วันพุธ
วันพุธ วันพุธ สามสิบเอ็ดเนาะ
แม่น
สามสิบหนึ่งกค หกเจ็ด ลาวพัฒนา สูตรนี้เดินดีได้พี่น้องสูตรนี้เดินดีแล้วสองงวดติดกันแล้วพี่น้องเดินดี
สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดแต่พี่น้อง
สายวิ่งสายหลุดบ่ควรพลาดครับผม นะครับ แนวทางดีๆเด็ดๆพี่น้อง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องเนาะครูบาอาจารย์เพิ่นร่ำเรียนมาของพ่อแต้มเพิ่นก็ร่ำเรียนมากัน มักกระจับใส่กันพี่น้องนะครับเรียกวิ่ง จะเอาไปจับคู่ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
พอเตรียมกับแม่นเหมือนกันเลขวิ่ง
แม่นแม่นแม่นคือกันครับได้อยากให้ เอฟ ซี พยายามเบิ่งพ่อแต้มเบาแหลมเส้นนาดี แล้วก็พ่อใจดีพยายามจับใส่กันพี่น้องนะครับเอาเรียกวิ่งนะครับสิว่าผิดหวังกัน
เก้า
ครับ วิ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งเก้า
เม็ดเดียว
แมน เม็ดเดียวพ่อพี่น้องอย่าไปเอาหลายเม็ดหลาย
บอกคือจะปลูกผักเนาะพี่น้องเนาะเม็ดเดียว
เออเม็ดเดียวเกิดแตก แตกพี่น้อง
ตัวเดียวก็
อืม แตกพี่น้องจะได้กระแตกเนาะครับเนาะ พี่น้องครับจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่พี่น้องนะครับ จับคู่เดี๋ยวจับคู่ให้พี่ให้น้องเนาะ
เอาวงวง วงกลมท่าสีนะ เด่น
เด่น
อืม
เดี๋ยวพี่น้องใจเย็นๆพี่น้อง
เออใจเย็นเนาะ
ใจเย็นๆ
เออลงสีลงสันงามตัว โอ้เด่นเก่ามักน้ำเลือดพี่น้องเด้อ
ครับ สวยครับบอกว่าสวยได้หรอครับ นะครับมาเบิ่งการจับคู่พี่น้องจับคู่บ่ให้หลายคู่พี่น้องเอาแต่ตัวเด่นๆครับ เข่าคือเข่าพี่น้องรุดคือรุดบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือพ่อใจดีได้คำนวณออกมาแล้วคือว่าจับคู่ให้พี่น้องนะครับ สามตัวพี่น้องนะครับเนาะสามตัวว่า สิมีหยังเนาะพี่น้องเนาะใส่สามตัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เลขสามตัวทั้งหมด
สามตัวเนาะสามตัวนะครับ
เอาเลย สามตัวสี่ตัวเพื่อโศกโศกมันมันเนาะ
ครับ
แปดเก้า สาม
สามพี่น้อง
โอ้ คืองามแต่ว่า
แปดเก้าสามพี่น้องพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันได้อพี่น้องเด้อแนวทางมีเขามีหลุดใดให้พี่น้องไปพิจารณาพี่น้อง แต่ว่าเด่นเก้าแน่นอนพี่น้องนะครับเนาะเด่นเก้าเนาะพี่น้อง จับคู่ให้พี่น้องจับคู่ให้แบบพี่น้องให้เอาไปพิจารณากันมักมักบ่มักกะพี่น้องก็ตัดเอาเด้อเพราะว่ามันบ่หลายคู่พี่น้อง นะครับ แปด หนึ่งพี่น้อง แปดสองพี่น้อง เก้าสามพี่น้อง เก้าหกพี่น้อง
เอาสี่หาง
สี่หางครับพี่น้องบ่หลายพี่น้อง
บ่หลายบ่หลาย
บ่หลายครับพี่น้องมักกะตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อมัก แปดกะตัดเก้าถิ่มคันมักเก้ากะตัดแปดถิ่มพี่น้อง เฮาทุนหน่อยก็เล่นได้พี่น้องนะครับ คิดว่าสิบ่ผิดหวังนะครับงวดนี้คือว่าสิบ่ผิดหวังเพราะว่าได้ รู้จักทะการไปการมาของแนวทางที่มันมันมันหลุดพี่น้องนะครับ อยากให้พี่น้องติดตามพ่อใจดีพ่อแต้มเสี้ยนหน้าดีกับเบาแหลม ไว้ เอาไปประกอบกันเลขตัวใดชนกันพี่น้อง น่าลงทุนที่สุดเลยครับซีอาจารย์นี่น่าลงทุนที่สุดนะครับเนาะ
เอา
อ่า
เอา
เนี่ยครับ นี่แนวทางอันเก่ากับเมียเห็นแล้วครับผมแนวทางอันเก่าของงวดวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้อง
เลขวิ่งบ่มีหลุดเนาะพี่น้อง
วิ่งบ่เคยหลุดครับสองงวดติดกันแล้วเนาะพี่น้องแต่จับคู่กับพลาดบ่เป็นหยัง
ครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ
เอาเน้นเน้นเน้น เน้นแน่ๆ
โอ้เน้นให้แน่
เออวิ่งเก้าเนาะ
โอ้เน้นวิ่งเก้าเน้นได้พี่น้องเด้อตัวเดียวผู้ใดมักมีทุนหน่อยใส่อัดเก้าสามไปเลยพี่น้อง
อ่า เอาเนาะ
นะครับอัดเก้าสามไปเลยครับ สวยที่สุด พี่น้อง
โอ้เก้าสามพี่น้อง
ครับสวยที่สุดเลยพี่น้องนะครับเนาะวันนี้เนาะ
รู้สึกว่าสิมีส้นนะพี่น้องเด้องวดนี้
ถ้ามีชนแล้วก็อัดเลยพี่น้องนะครับนะวันนี้นะพี่น้องนะ อัดเลยพี่น้องจังไดพอใจดีก็ขอฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะผู้ใดมักหวยหุ้นเนาะครับเนาะ หวยลาวหวยไทยพ่อใจดีมีให้เบิดครับเข้าไปใน อ่าไล่พ่อใจดีนะครับหรือว่าเข้ากลุ่มพี่น้องนะครับ หวยหุ้นมีทุกมือให้ทุกมือครับเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เลยครับมื้อเช้านี่ก็แตกสนั่นหวั่นไหวพี่น้องนะครับ
โอ้ มีส่วนกับเซียนหนองคายเด้อเก้าสามพี่น้องเอ้ย
อ่า นะครับ อ่ามีชนอยู่พี่น้อง
เออเซียนแช่วันก็มี
นะครับ
สามเก้า
นะครับให้พี่น้องพิจารณาเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ถ้าผู้ใดมั่นใจเชื่อใจก็แคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐานสู่กันพี่น้องนะครับจังใดกะวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองทุ่มครึ่งรู้ผลแน่นอนพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาปังปังพี่น้อง